ของแท้ๆมัน
อ๋อเดี๋ยวเขาไปเบิ่งในคอกควายงาม
เบิ่งในคอกกัน
คอกเป็นพันธุ์อยู่บ่นี่ พันธุ์อีหยังบ่จ๊ะนี่
พันแล้ว
โอ้ยสุดยอดอีหลีว่ะ ควายเพิ่น
ให้การนี้อยู่เนาะ
พายเห็น นั่นละเบิ่ง ควายงาม
หืม ครับ กล้วยหัวก็2 ปี
ควายอันนี้อัน
ซุ้มนี้แม่พันธุ์หรอ
นี่แม่พันธุ์ อย่าบอกนะว่ามันแม่ลูกกันหมดนี่นะ
อันนี้ลูกตัวนี้
นี่ลูกตัวนี้
ลูกผู้นี่มานี่โคตรเนี่ย
บอซื้อมาครับ
มันจะโตจำม่ำแท้มันว่าเป็นหยังบ่นี่
เป็นไงบ่
หืม
บ่เป็นหยังตัว ค่อยหน่อยครับ
ไว้หน่อย หมานลูก ลูกตัวแม่ตัวผู้หลายใจ
ตัวผู้ตัวเดียว
ตัวเดียว
เออตัวนี้
ควายแม่อันนี้กับอันนี้พ่อพันธุ์ให้แม่พันธุ์นี่นะ
ใช่
นี่
นี่จะเอามาให้เป็นพ่อพันธุ์
โอ้อันนี้เอามาใหม่
ผมก็ได้2 ปี
โอ้2 ปีซั่นตัว โอ้
3 ปีพุ่นละค่อยสิใหญ่เต็มที่
บอกโอ้นี่ยังว่าเป็นว่าววะนี่
บ่
นี่ยังเป็นเด็กน้อยอยู่วะนี่
น้อยอยู่ดิ
ถ้าแม่นซ้ำๆก็สิรุ่นม.2 ม.3
ประมาณนี้
แต่ว่าคนนี่เป็นพ่อพันธุ์แล้วเด้ซุมื้อนี้
เห็นบ่
โอ้เนาะ งามดีเลย
ผมก็โห
แม่พันธุ์มีจักตัวไหนจ้อย
มี3 ตัว
นี่บ่ นี่บ่ นี่บ่หนึ่งอันนี้
บ่ซื้อมาผมยังมันพอปี
อันนี้ก็แม่นมันบ่นี่แม่พันธุ์น่ะ
หาตัวนี้
อันนี้ก็แม่พันธุ์มันบ่นี่น่ะ
แม่พันธุ์
แม่พันธุ์คือมี แม่พันธุ์นี่คือมีแต่เขายาวๆแท้แม่พันธุ์น่ะ แม่นสิเลี้ยงไปประกวดบ่นี่
เออ
กะว่าเอาตัวใดประกวด
ตัวนี้ละ
โอ้ ตัวเนี่ย กะว่าจะเอาตัวนี้ไปประกวดเล่นบ่นี่น่ะโอ้แต่ก็งามอยู่เด้ เคยเห็นเพิ่นประกวดอยู่อั่น
เป็ดเลยมาเบิ่งเลย
เนาะ ไว้งาม
ตัวปีกายนี่ปะบ่คนละตัวคนละตัวตัวปีกายขายแล้ว
เห็นแต่เพิ่นอันเห็นแต่เพิ่นประกวดเนาะ จังซี่ล่ะนี่เพิ่นประกวดอยู่อันนั่นน่ะ
อันนี้อายุยังน้อยอยู่เนาะเห็นอยู่ว่านี่
อันนี้ของตั้งแต่2 ปีซั่นตู้มน แล้วว่าจาก3 ปียังค่อยสิเป็นพ่อพันธุ์ได้ซั่นนี่นะ
3 ปี
โอ้เนาะ เอาเขาประกวดนี่เขาเบิ่งจังได
นะเขาก็
ไก่มันเหลี่ยม
เป็นมันมีรุ่นตัวกู
จ้ะ
รุ่นฟันน้ำนม
เบิ่งหน้าเบิ่งท้าย
รุ่นเบิ่งกล้ามเนื้อเบิ่งแข้งเบิ่งขา
ถ่ายบ่ได้ก็คือบ่ได้
เบิ่งหน้าเบิ่งตา
หน้ามันคือเป็นจังไดหน้าทรงจังไดยังค่อยว่างามเหนียว
แต้ม
นี่ครับอัตลักษณ์
ตาแต้มแต้มจำนี่
อัตลักษณ์มัน ตาแต้มแต้มจ
โอ้
อันนี้ผ่านหน้าทั้งไทยบางหันเราประกวดมาผ่าน
คอำหน้าใหญ่หน้ารอหน้างามเขาเปิด
เออเนาะมันก็มีสเปกของมันเนาะ <laughs> ควายก็ได้
เดี๋ยวนี้ถ่ายเต็มแล้วบางหันเอาไปประกวดยังถ่ายรีบอยู่เลย
เออ
ไปเท่านึงแล้วแต่ตอนซื้อไม้มามันจอยมันตกรอบ
เขาเอามาเลี้ยง
บ่ว่าหัน
เป็นจังไดก่อนนี่เหรอย่างมาหากันนี่มันเป็นจังไดก่อนนี่เหรอ
ใครได้
ฮะเป็นจังไดก่อนนี่ย่างมาหากันนี่เหรอ
บ้านรถตัน
อืม
บ่รู้รอบ